ตอนนี้ครูก็มีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนี้ก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็คอร์สของออนไลน์ของครูนี่ก็ราคาเข้าถึงได้ ได้สบายไม่ยากนะครับ แล้วก็มีบริการหลังบ้านที่ช่วยเหลือดูแลนะครับ ผู้ที่ผู้ที่ผู้ที่เรียนนะครับ ช่วยเหลือดูแลนะครับ แล้วก็ โรงเรียนก็โรงเรียนเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องจ่าย หก เดือน สาม เดือน สิบ เดือนอะไรเงี้ยไม่ต้องนะครับ หากใครสนใจนะครับ มีคอร์สให้เลือกเยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น reading การแปลแบบหัด grammar ต่างๆนะครับ ก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้ได้ครับครูวสันต์นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
เราจะใช้ตัวนี้อย่างไร นะครับ เราลองมาดูนะครับ โจทย์อันนี้เขาเขียนอย่างนี้นะครับ อันนี้ต้องระวังการใช้อันนี้ให้ดีคือคำว่าแล้วอีกเล่มหนึ่งล่ะเนี่ยไอ้ตรงนี้จะใช้ยังไง แล้วอีกอันหนึ่งล่ะ อย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่าจากนะครับ จากนะครับ จำนวน นะหนังสือสามเล่มแล้วก็นี้ สองเล่มนะครับเกี่ยวกับนะครับ การเดินทาง แล้วในกับอวกาศนี้ร่วมก็หากันและอีกเล่มหนึ่งล่ะ จากนะครับก็เป็นธรรมดาที่เราทราบก็คือ from นะครับ จากหนังสือสามเล่มนี้ นะครับแล้วก็ไปที่จำนวนนี้กับจำนวนเนี่ยมันร่วมเข้าหากัน นะครับจึงใช้คำว่า these แปลว่าเหล่านี้ นี่แหละเหล่านี้แล้วตามหลัง these เนี่ยจะต้องเป็นพหูพจน์คือหลายจำนวนนะครับ these three books เนี่ย นะครับจากหนังสือสามเล่มเหล่านี้นะครับใจความนั้นยังเกี่ยวกันอยู่ใส่คอมมาซะนะครับคือใจความตรงเนี้ยนะครับ อันนี้คือเกี่ยวกันถ้าเกี่ยวกันต้องใช้คอมมาคือแปลว่ามันลิงก์เข้าหากันนะครับสองเล่มนะครับ two นะครับสองเล่มเกี่ยวกับหรือสองเล่ม เกี่ยวกับก็คือ or เป็นอยู่คือเป็นเกี่ยวกับภาษาฝรั่งมันจะใช้อย่างนี้นะครับเป็นเกี่ยวกับคือ are is about การเดินทางในอวกาศใช้คำว่า space space นี้คืออวกาศ space travels นะครับ travel คำนี้แปลว่าการหรือความก็ได้เป็นคำนามทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วอีกเล่มหนึ่งล่ะนะครับแล้ว แล้วแล้วแล้วก็คำว่า ละจะใช้อย่างนี้นะครับ แล้วละต้องใช้คำว่า how about นะครับ how's about อีกเล่มหนึ่งล่ะจะต้องใช้คำว่า how about the other ภาษาอังกฤษจะใช้อย่างนี้คือตัวนี้นะครับ อีกเล่มหนึ่งล่ะอีกสิ่งหนึ่งล่ะอีกอย่างหนึ่งล่ะนะครับครูวสันต์ครับขอบคุณครับ